การเมืองช่วงนี้เริ่มคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับนอกจากเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่ 3 ตอนนี้อยู่ระหว่างการที่รอศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรหลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องไปนะครับในขณะที่เรื่องของการกลับไทยคุณทักษิณตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับก็มีความคิดเห็นหลากหลายกลับไทยเป็นแบบไหนดีหรือไม่อย่างไรนะครับกลับไทยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์นพพรขุนค้าภาควิชา รัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่เสกสมท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับตลอดทั้งวันเมื่อวานเรื่องของคุณทักษิณจะกลับไทย ดูเหมือนว่าเป็นที่ หลายคนให้ความสนใจพอสมควรอาจารย์มองยังไงฮะกับข่าวที่ออกมาขณะนี้ครับ
ก็ประกาศชัดเจนแล้วผ่านลูกสาวคนเล็กว่า 10 สิงหาคมนี้กลับบ้านแน่นอนผมก็เชื่อว่าคงจะกลับจริงนะครับถ้ากลับไม่จริงรอบนี้ก็คงไม่มีใครเชื่อคุณทักษิณแล้วแต่การกลับนั้นเชื่อได้ว่าคุณทักษิณคงไม่กลับภายใต้รัฐบาลรักษาการหรอกครับคงคิดว่าก่อนวันที่ 10 สิงหานะครับท่านผู้ชม
ครับ
คงมีการตั้งรัฐบาลได้เพราะว่าการเมือง มีคนไปสัมภาษณ์ว่าโอ๊ยไม่เกี่ยวกับการเมืองท่านผู้ชมครับถ้าไม่มีเรื่องพันเกี่ยวพันกับการเมืองไม่มีการสิ่งที่เราเรียกว่าดิวไม่ว่าจะดิวกับฝ่ายไหนนะครับเขาคงไม่กลับหรอกครับคุณทักษิณก็คงมีอะไรบางอย่างที่ลงตัวก็เลยตัดสินใจกลับ 10 สิงหาครับ
ครับอาจารย์มองว่าแสดงว่าการประกาศกลับครั้งนี้น่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนวันที่10
มั่นใจครับมั่นใจถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่ไปประกาศขนาดนั้นที่บางคนมีออกมาเปิดเผยมีดีลฮ่องกงมีอะไรผมเชื่อว่าสิ่งที่นักข่าวสิ่งที่เขาบอกเวลานักข่าว ปล่อยข่าวมาแล้วนักการเมืองปฏิเสธนั้นผมเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อนักข่าวนะครับพี่เสกสมครับว่าคงมีอะไรเป็นพิเศษแหละเขาก็คงตกลงกันได้และก็เชื่อว่าผมย้ำอีกทีครับคุณทักษิณคงไม่กลับภายใต้รัฐบาลรักษาการก็คงกลับภายใต้รัฐบาลที่จัดตั้งใหม่และคุณทักษิณมีส่วนในการที่จะพูดง่ายๆคือมีส่วนพรรคที่คุณทักษิณผมก็ไม่อยากพูดเดี๋ยวเขาหาว่าผมให้ร้ายเพราะว่ากฎหมายเนี่ยห้ามคนนอกแทรกแซงพรรคพูดง่ายๆคือพรรคเพื่อไทยก็คงมีส่วนในการที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลคุณทักษิณจึงกลับครับ
ครับ อาจารย์มองว่าคือการออกมาในลักษณะนี้มันมีนัยยะสำคัญอะไรทางการเมืองด้วยไหมฮะ
แน่นอนครับนัยยะสำคัญมันมีแน่นอนว่าการพูดคุยการจัดตั้งรัฐบาลในความวุ่นวายที่เราพบเห็นนั้นสุดท้ายการเมืองไทยมันก็คุยกันได้เพียงแต่มันจะถูกใจประชาชนไหมกับหน้าตารัฐบาลที่กำลังจะคลอดหลังจากสัปดาห์ที่หยุดยาวท่านผู้ชมครับเราจะหยุดยาวไปถึง 4-5 วันเนี่ย จนไปถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คงมีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกและเราก็จะได้เห็นหน้าตาของรัฐบาลและพรรคร่วม มันอาจจะไม่ถูกใจประชาชนแต่มันเป็นจุดลงตัวของกลุ่มการเมืองนักการเมืองในขณะนี้ครับ
ครับอาจารย์คือเมื่อวานที่ภาพปรากฏออกมาก็เยอะเหมือนกันว่ามีหลายกลุ่มการเมืองไปพบคุณทักษิณอันนี้มีนัยยะอะไรไหมฮะ
เขาปฏิเสธกันหมดพี่เสกสมว่าไม่ได้ไปคุยการเมืองแต่ถามกลับครับถ้าไปคุยกันอย่างนี้แล้วนักการเมืองไม่ไปคุยการเมืองจะไปคุยเรื่องอะไรครับก็คงไปคุยในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็คงไปคุยในการที่จะยืดหยุ่นและก็พูดง่ายๆคือลดทอนว่าตรงนั้นมาตรงนี้ตรงนี้มาหรือไม่เพราะว่าหลายภาคส่วนนะครับเพื่อไทยเองก็พูดว่า10 เดือนรอไม่ได้มันจะเสียหายนะครับไม่เหมือนก้าวไกลแต่ก็ก้าวไกลก็ต้องจับตาดูดีๆนะครับว่าก้าวไกลจะมี ได้เป็นพรรคร่วมหรือไม่เพราะสิ่งที่การพูดคุยกันก็จะมีการที่หลุดออกมาจากนักข่าวแล้วครับว่าให้ก้าวไกลนั้นเขาเรียกว่าปิดสวิตช์การแก้112ไปก่อนภายใน4 ปีนี้4 ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ถ้าก้าวไกลอยู่ร่วมด้วยก็แสดงว่าดิวลงตัวที่เขาลือกันนะครับก็ต้องจับตาดูดีทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นการดิวการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลครับท่านผู้ชมครับ
ครับเขาบอกว่าบิ๊กดีลฮ่องกงนี่ไม่ใช่เฉพาะก้าวไกลแต่ว่ามีหลายพรรคเลยอาจารย์
<laughs> ก็อย่างที่ผมนำเรียนครับพี่เสกสมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรอดูนะครับหน้าตาพรรคร่วมที่ออกมาแล้วการโหวตนายกครั้งที่3ท่านผู้ชมครับ การโหวตนายกครั้งที่3เนี่ยท่านจะได้ตัวนายกแล้วครับเราจะได้ตัวนายกแล้วครับพี่เสกสมครับ
คือแสดงว่าดีลครั้งนี้นี่น่าจะมีนัยยะสำคัญสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลถ้าผมใช้อย่างนี้ได้คล้ายๆกับรัฐบาลแห่งชาติได้ไหมอาจารย์ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมาลงตัวหมด
ไม่ถึงกับรัฐบาลแห่งชาติครับพี่เสกสมรัฐบาลแห่งชาติคือทุกพรรคมาร่วมใจกันเป็นรัฐบาลโดยไม่มีฝ่ายค้านยังมีพรรคบางพรรคที่ตกขบวนและก็ไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านอยู่ครับไม่หมดทุกพรรคครับท่านผู้ชมครับยังมีพรรคที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอยู่
ครับ
ที่พูดง่ายๆคือตกขบวนนะเพื่อนไม่เอาไปด้วยฮะนี่ครับมีแน่นอนครับ
ครับ
มีฝ่ายค้านแน่นอนครับแต่อาจจะเป็นฝ่ายค้านที่ไม่เข้มแข็งเสียมากนักเพราะเสียงฝ่ายค้านจะไม่เยอะครับ
ครับแสดงว่าก่อนวันที่10 สิงหาคมนี้โหวตนายกทุกอย่างน่าจะจบลงตัวหมด
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนอกจากนี้อย่างที่ผมนำเรียนครับท่านผู้ชมครับคุณพี่เสกสมครับ
ครับ
โหวตครั้งที่3นี้ประเทศไทยเราจะได้นายกคนที่30ครับ
อาจารย์มองว่าเรื่องของรัฐบาลอาจจะไม่ค่อยถูกใจคนเท่าไหร่แต่ว่าเป็นรัฐบาลที่ทำงานร่วมกันได้ เพื่อไทยจะเป็นแกนนำไหมฮะถ้าในมุมมองอาจารย์
ก็ถ้าเพื่อไทยไม่เป็นแกนนำคุณทักษิณก็คงไม่กลับ ผมเชื่ออย่างนี้นะครับเพื่อไทยก็คงเป็นแกนนำเป็นตัวประสาน คุณทักษิณถึงมั่นใจและก็กล้ากลับบ้านในสถานการณ์แบบนี้
อืม
และก็การที่ก้าวไกลส่งไม้ต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยรอบนี้เพื่อไทยก็คงไม่โยนไปให้ใครหรอกครับเพื่อไทยนั่นแหละครับก็คงเป็นแกนกลางในการจัดตั้งรัฐบาลเองครับผมเชื่ออย่างนี้ครับพี่เสกสมครับ
ครับ ครับนายกก็มาจากเพื่อไทยด้วยไหม
ถ้าจะตัวสูงๆครับพี่เสกสม
<laughs> อาจารย์มองว่าถ้าสมมติโหวตรอบ3ครั้งนี้ผ่านเกมการเมืองทุกอย่างราบรื่นไหมฮะ
ก็คงถ้าทุกอย่างลงตัวอาจจะขลุกขลักรุดช่วงแรกเพราะว่าอาจจะมีประชาชนบางส่วนที่ไม่พูดอะไรไม่พอใจ
อืม
แต่ก็ถึงไม่ถึงกับขั้นรุนแรง
อืม
และก็อาจจะมีมวลชนบางส่วนในกรณีการกลับของคุณทักษิณ
อืม
นะครับแต่ก็ถ้าคุณทักษิณกลับมารับโทษมันก็ไม่มีเหตุในการชุมนุมอะไรอีกแล้ว
ครับ
ผมก็คิดว่าอาจจะขลุกขลักนิดหน่อยในช่วงเริ่มต้นและก็อาจจะราบรื่นในระยะยาวและก็ปีหน้าสวชุดนี้ก็หมดอำนาจ
ครับ
และก็ดีลสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับนอกจากจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเนี่ยผมทราบมาแล้วนะที่สมพลายกระซิบผมมาผมไม่ใช่หมอปลายนะผมอาจารย์นพพรนะ
ครับ ครับ
พลายกระซิบผมมาเขาก็จะก่อนเลือกตั้งในคราวถัดไปก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับนี่เป็นดีลสำคัญที่ได้ยินมาพี่เสกสมครับ
ครับอาจารย์การกลับไทยของคุณทักษิณเนี่ยต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนหน้านี้เองพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณก็ถือว่าเป็นเป้าของบางกลุ่มแล้วการประกาศกลับมาในครั้งนี้จะเป็นเป้าอีกไหมฮะ
ครับ เป้าเนี่ยลดน้อยลงพี่เสกสม
อืม
เพราะกลายเป็นเป้าของคนบางกลุ่มเนี่ย พูดง่ายๆคือเพื่อไทยดึงคุณบางกลุ่มนั้นที่เคยตรงข้ามกันมาเป็นพวกเสียแล้ว
อืม
ท่านผู้ชมคอยดูนะครับ
อ่า
ว่าหน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไงอาจจะไม่ถูกใจคนที่พูดง่ายคือมีอุดมการณ์ทางประชาธิปไตย
อืม
แต่นี่แหละครับการเมืองก็คือการเมืองเขาก็จะมีเหตุผลและข้ออ้างว่าภายใต้กติกาแบบนี้
อืม
มันก็ต้องเดินหน้าแบบนี้ นะครับคือเป้าเนี่ยจะไม่เหมือนในอดีตพูดง่ายคือสมัยในอดีตคุณทักษิณกลับมาเนี่ยพี่น้องเสื้อเหลืองออกมาทันทีเลยแต่รอบนี้คุณทักษิณจะกลับมาโดยมีการทำตามกติกานั่นก็คือมารับโทษ
อืม ครับ
ซึ่งเป้าเนี่ยความเสียดทานมันจะลดลงครับพี่เสกสมครับ
ครับอาจารย์ผมถามอาจารย์อย่างนี้นิดหนึ่งสมมติอันนี้เราคุยกันประเมินเล่นๆถ้าสมมติว่า8พรรคร่วมยังอยู่ก้าวไกลร่วมรัฐบาลโดยมีเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้ว
ครับ
มีพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมาร่วมด้วยโดยที่ไม่มีสองลุงอันนี้มันเป็นไปได้ไหม
<laughs> ก็ มีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้แต่ พูดตรงๆคือถ้ามีสองลุงเนี่ยก้าวไกลเขาอาจจะไม่สบายใจในการร่วมรัฐบาลเพราะเขายังมีจุดยืนแต่อาจจะมีพรรคร่วมขึ้นมาสัก10 พรรคพี่เสกสม
อืม
พรรคร่วมอาจจะขึ้นมาสัก10 พรรคอาจจะมีลุงใดลุงหนึ่งไม่อยู่โดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติครับพี่เสกสม
อืม อืมอ่ะ
กับพลังประชารัฐนั้นมีโอกาสสูงแต่รวมไทยสร้างชาตินั้น อาจจะไม่ได้อยู่เป็นพรรคร่วมกับเขาเพราะว่าพูดง่ายๆคือเหตุผลของรวมไทยกับก้าวไกลเนี่ยเขาค่อนข้างไปด้วยกันลำบากต่อให้ไม่มี112ครับพี่เสกสมครับ
ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวหลังวันหยุดยาวเรามาติดตามกันอีกรอบนะครับอาจารย์ครับ
ครับแล้วพบกันหลังวันหยุดครับพี่เสกสมท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม